ทุกคนคงอยากรู้เนาะ ว่าเราเป็นใครแต่ว่า วันนี้เราจะมาพูดถึงต้นทุนการใช้ชีวิตแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเนาะ มาเริ่มพูดกันเลย ก่อนอื่นเราก็สวัสดีก่อนเราชื่อลั่นทมนะนามสกุลกับโต แต่ก็ ถ้าใครอยากสนใจหรืออยากดูว่าเราเป็นใครก็ไปดูใน Facebook เราได้ กดติดตามเราได้ เราฝาก กดถูกใจถูกไลค์ถูกแชร์ อาจจะพูดไม่เก่ง พูดไม่ไวแล้วก็ไม่ชัดเจนปานใด แต่ก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่เข้ามาติดตาม ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้ววันหลังเราจะมาพูดคุยกันอีก กับเรื่องต้นทุนของชีวิตเนาะ